อ่ะ
ส่งส่งกินตั้งน้ำมันจะบ่เมื่อย
ให้เพิ่นลูก
กินข้าวเพลแรง
ห้าสิบพันโดยขอบใจเด้อสิไป ขอบใจท่านหมอหลายไปลูกไปเมื่อ
เมื่อกินข้าวเด้อกินข้าวแล้วกินยา
โดย
ไข่ได้สามสิบเก้าคุณ
โดย
ไข่แห้งได้
ไข่แห้งได้น้องแจ่ม
เซ็ตโตน้ำ นุ่งเสื้อหนาๆแบบนี้แห้งเซ็ต เมื่อแกะออก
บ่ต้องใส่เสื้อหนาลูก
เมื่อพ้นเมื่อเดือนบ่แกะออกแล้วให้แม่เซ็ตโตกินข้าวแล้วกินยาใส่
โดย อ่ะ
ยายมันแข็งคนได้
โดยโดยขอบใจหลายๆ สามสิบเก้าไข่แห้งพี่น้อง ไป
โอ้เจ้า
สบายดีปะลุงบ่
สบายดีบ่ลุง
สบายดีปะลุง
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนคือเก่าเนาะปะลุงเนาะ
สบายดีพี่น้องไป ส่งเด็กๆไปโรงเรียนก่อนน้องแจ่ม
เป็นไข้
ไข่พี่น้อง กลับมาแต่ส่งเด็กๆไปโรงเรียนเลยสิไปพาไปหาหมอพี่น้องไข่สองสามมื้อเลย ไป เดินทางพี่น้อง อากาศดีฝนบ่ตกนะ
อืม
ตอนเที่ยงบ่ได้มาเด้อพุทธ เห็นบ่บ่ได้มาส่งได้กับข้าว เด้อ อย่าพาน้องดื้ออะไรได้ปางเฮียน อ่ะพี่น้องตอนนี้ก็ตัดภาพมา พาน้องเจ็บมาหาหมอเนาะตอนนี้กำลังรอ เป็นวางยาให้กตรวจเพิ่น เก้านาน เป็นได้น้องเจ็บ
เบิ้งเบิ้งเบิ่งละอ่ะปากบึก
อาปาก
เรื่อยๆมา
เพิ่นว่าเจ็บคอมได้ท่านบ่
เออ จุบคอไว้นะ
เจ็บอันนี้
เออ
ก็เจ็บในบ่า เวลาไอมันก็เจ็บ
กินยาง่ายดิ
กินกินมาแจ่มเลยสิซัก
กินเอาเนาะ
กินเอา
กินเพิ่นบ่อยากซัก
เออ
<laughs> สามสิบเก้า ไข่ ได้ลอยซักบ่ลอยกะ ไว้ดีปะ ไว้ดีปะลุงปะ ไว้ดีปะลุงเยี่ยม
ไปลูกสวัสดีปะลุง
แน่ <laughs>
เจ็ดสี่นี่
เจ็บเจ็บคอนำบ่ได้ไปโรงเรียนสองมื้ออะไรท่านหมอ โดย <laughs> สามสิบเก้าไข่นะสามสิบเก้าสี่สิบ สี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าไปแล้วไข่สูงสุด สามสิบเก้าไข่แล้ว เมื่อคืนก็รูปหน้าเขามาบ่
ตอนที่แจ้งมัน ตอนนั้นแหละ มันนอน ตอน ก็ลุกเลยแบบนี้
น้องร้อยก็สิไข่น้ำอีกบ่น้องร้อยก็
น้องร้อยก็เริ่มแล้วน้องร้อย
สิติดก็อีกนาน
นี่คอหอนเลย
ฮะ
คอหอน
ขออ้อนอีก ได้ทันหมอทั้งหมดทั้งมวล
ห้าสิบ เอาวิตามินซีสองซองแล้วเปลี่ยนเอาโอโอโลโซนบอกโออันนี้บอกมากินเนาะ เอาสองซองพอบอก
โดย
เอาเกลือแร่มากิน
โดย
เออ มันจัง มันจังมีแห้ง
มาเสียเงินแต่เช้าแต่เสียวพี่น้องโอโลโซนตัวนี้
มันห้าสิบ
ผสมน้ำ อืม
เป็นห้าสิบเลยค่ะ
ห้าสิบพันเงิน
อันนี้ได้จากพัน สามพัน มันนั่งแจ่มได้ค่ะ
อ่ะ
ส่งส่งกินตั้งน้ำมันจะบ่เมื่อย
ให้เพิ่นลูก
กินข้าวเพลแรง
ห้าสิบพันโดยขอบใจเด้อสิไป ขอบใจท่านหมอหลายไปลูกไปเมื่อ
เมื่อกินข้าวเด้อกินข้าวแล้วกินยา
โดย
ไข่ได้สามสิบเก้าคุณ
โดย
ไข่แห้งได้
ไข่แห้งและน้องแจ่ม
เซ็ตโตนั่น นุ่งเสือหน้าหนาแบบนี้ให้เซ็ต เมื่อแกะออก
บ่ต้องใส่เสื้อหนาลูก
เมื่อพ่นเมื่อเทือนบ่แกะออกแล้วให้แม่เซ็ตโตกินข้าวแล้วกินยาใส่
โดย อ่ะ
ยาให้มันแข็งพ้นได้
โดยโดยขอบใจหลายๆ สามสิบเก้าไข่แห้งแล้ว โอ้โอ้รถสีลมนะครึ่งไว้จำสีลมนะ
ก็อมมันหน่อยเนาะแกะทิ้งก่อน
หอดเทียงนาแล้วพี่น้องตอนนี้ หลังจากมาตาหาหมอ
กินอันนี้ก่อนนะอืม
อนามัยน้ำเด้อกระโปงกระป๋องแทนนี่เด้อเพิ่นปรับไม้แล้วเพิ่นว่าตรวจเห็น
มันบัดเอออยากกินด่า
อยู่ทางบ้านเขาปะนาง เพิ่นมากวด ทั้ง พ่อบ้านนำยังกวดกระโปงกระป๋องทำความสะอาดเฮือนซาน ยุงลายช่วงนี้ ยุงระบาด
แล้วก็อมบ่
เห็นยังเจ้านะ
มันกัดได้พอนี่มีแต่เลือด
เออกระโปงกระป๋องความทิ่มน้ำในบ่ให้มันขัง ในโอในแอง
หวานปะ
เห็นยังตัดใบตองบ่ ฮะ ตัดใบตอง เตรียมสีห่อข้าว
ตัดขายนะ
ตัดขายน้ำอีกมีคนซื้อบ่
จากแล้วว่างตรง
ไปวางในห้างฮะ
ว่าง
เออไปวางเห็ดเป็นแลบเป็นแลบตีวะ
เป็นแล้วห้าพัน
เออ
สบายดีพี่น้อง
จะผสมใส่น้ำเด้อแจ่มเด้อ ผสมใส่น้ำหนึ่งลิตร เด้อพี่น้อง เดี๋ยวตองเป็นตัดเตรียมไว้ละ อื่นก็ ตัดหญ้าแถวพุ่นเนาะพี่น้อง
มันบ่เห็นจักอันเลยไผอะไปวะ
แล้วก็ทางนี้ก็ตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
หาขาดบ่เห็นเดี๋ยวนี้นะ ขาดห้าสองอัน
ออกซิดาพี่น้อง มักหุ่งมันก็ ต้นหากเริ่มเป็นพี่น้อง โอ้ต้นนั้นก็สมสิกินพี่น้อง ต้นมะขามต้นนี้ก็โค่นพี่น้อง ผลดีเกินเฮ็ดให้ดินบวมพี่น้อง อันนี้ก็กล้วยฮะก็ปลูกปีนี้พี่น้องออกหน่อเลย เลย โอ้หมากกระทันก็ หมากใหญ่ๆพี่น้อง ใหญ่น้ำกับประทัน หมากกระถินพี่น้อง ต้นน้อยๆก็เป็น ต้นนี้แห้งลายพี่น้อง อันนี้ก็ ดินบวมก้นมัดพี่น้องต้นไม้ ต้นมะเขียบต้นนี้ก็โคตรเลย ปีหน้าสิได้กินบ่อน โอ้โห โอ้ต้นมะขามต้นนี้ ต้องหาไม้ค้ำนะเจ้านะ มะเขียบวะ พี่น้อง เขียบน้อยนา เด็กๆติดกินตลอดพี่น้องพอได้กินอยู่ บ่ได้พอได้ซื้อพี่น้อง
น้องใช้ไม้ในวัน
น้องใส่ไม้ไม่ดินบ่
แม่นก้อยทงหนึ่ง
โอ้ให้ก้อยทงหนึ่ง โอ้ที่เทิงก็สุกเลยพี่น้อง
มาดินน้ำเจ้าน้ำเจ้าก็ไปอยู่
ทางทีมน้ำบ่มันหกเนาะ
หกหลาย
ใกล้สายฟืนสายไฟนะ อันนี้ก็มากล้วยพี่น้อง
บ่มกล้วย
บ่พอบักบ่ฮะ
บ่มกล้วยมันยังบ่ถูกสัก
ยังบ่ทันบักบ่นี่กล้วย
ยัง มันก็แก่กว่าเติมไปถึงเรือนนั่นแหละยาแล้วป้า
หน่อไม้สังไผ่กับพี่น้อง นี่ก็มักเดือหลังห้องน้ำนี่พี่น้อง มีเวลาจังสิ จัดการพี่น้องเพราะว่ามัน ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเลย ก็บ่ได้ยังพี่น้อง ได้แต่กระปูหอย ปลาบ่มี ลวกมีให้เด็กๆกันพี่น้องนี่ มาม่าเนาะ มาม่า มาม่าน้ำใส ลวกให้คนไข้กับน้องลอย อืม อึ๊บ กบไปก่อน
คนเป็นบัตร เดี๋ยวคนเป็นบัตร
อือจึงกินยา
กินได้เลยเด้
โอเคเปิดบ้างสุกบ่
ชุบ
เออยังห้อนอยู่เป่าเป่า เป่า
นี่คือไอ้จมูกคือของเฮา
ระวังมันลวกเด้อ ไล่ต่อไป ไล่ต่อไปคือตัวนี้
บ่ฮอดเลย
หอดแหดหอดแหดอยู่ กิน ตักใส่จานนี่เด้อตักใส่จาน กินแล้วกินยา
ตะกี้แกเป็นเนี่ย
อ่า
จำยาไปตอนนี้กับน้องลอยหมด ยังเหลือ
หมดเลย
ยังเหลืออยู่ ยังเหลือช่องมีดกับยังเหลืออยู่นั่น
กินเทื่อละก้อนกินเทื่อละก้อนกินเทื่อละก้อนมันบอก
ยังเหลืออยู่อันหนึ่ง เหลือสิบอันหนึ่ง
เอาเคี่ยวกินเคี่ยวกินอะไรกินยา
คง
เวลาแม่ต้องข้าวเปียกให้ มากินมากินแล้วมากินเร็ว
นี่จักยา จักยา จักยากันมาเอายานำ นำนำ
พอใส่พริกซ้ำเจ้าก็เจ็บคอกับไปจักละ
นำเอานาเป็นเป็นบัดเลยกินยา
กินเบิ้ง กินมาเขียบลายไป
มันจะเสร็จมันบ่เป็นยังดอก บ่เจ้ากิน กินกินหนักกระทินนั่นติ
กินมากระทินไอ
กระทินไอเป็นบัด กระทินน้อยๆนั่นเนี่ย
มากินเบิ้ง กินแล้วกินแล้วจึงกินยา
มันเผ็ดพูดของเรา
บ่เผ็ด
เออนะ
น้ำใส มีน้ำใส
ฉันก็พูดแล้วบอก
คือเส้นเพอละกิน
น้ำไทย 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 อ่าบ่วงเป็นแบบนี้เลย
กินได้อยู่บ่ กินกินกิน
อ่าบ่วงเป็นแบบนี้เลย
ส่วนแม่อนามัยพี่น้องเอ้ย
แม่อำนาไหม
ว่าถึงบ้านก็จะเขาลอกกวดกันอยู่ทั้งทั้งแพทย์ทั้งหมออะนะหมอ
อำนาไหม
ลอกกวดแต่ละเฮือนมีน้ำขังมีหยังบ่ให้จัดการให้กระโปะกระป๋องนั่นแหละ
แม่อำนาไหม
ถ้าเพิ่นเห็นเพิ่นปรับไหมเพิ่นว่า
แม่
เฮือนหนึ่งห้าสิบพัน
อำนาไหม
เล็กน้อยหลายพี่น้องเอ้ยหก
กระนุ่มหนากิน
เก่ง
คาดครับบ่มีบ่คาดครับ
กินแต่มือมันปูโอ้
บ่มีขาดช่องอันบ่เห็นใส่
ย
บ่เห็น
แข็งเลย
กินแต่มือมันพ้น
เมื่อยหาผมก็ต้องทำเถื่อหายังบ่เห็น
นมเป็นอะไร แม่
มากินกินลูกกิน กินแล้วสิได้เอายาให้กินนะ
น้ำเฮานี่ น้ำ น้ำ
กินเบ้าง
น้ำเฮา ไอ้น้ำ
เบิ้งพอสิเบิ้งโอ้ย
กินน้ำจะจับเอ้ย ฮะน้ำกินจะจับเอ้ย
บริเพชรหน้าเนี่ย อืม
จับเลยนะ
สดมันจัง โรคคอจังบ่เจ็บคอเจ็บคอกินน้ำอุ่นห้ามกินน้ำเย็น ตัวน่ะพอเสียน้ำสิอีกซองหนึ่งต่อน้ำลิตรหนึ่ง อืม
ใส่ในเดือก่อนเนาะ
อืมเออกินน้ำตัวนั้นแหละกินกินน้ำออลซนแหละ
ร้อยยินน้ำให้ด้วยนะได้น้ำกินนะ
เกลือแร่พี่น้อง
จ่องเลยนะ ได้บอบอน้ำอันนี้ ปิดไว้ปิดไว้
นี่แหละก็ ไปใส่ต่อบัด เอาขี้งัวใส่
เอาฟืนเอาขี้งัวไปใส่นา
ต้นหมากเขียบหมากลำไยเนี่ยเนาะ เอาขี้งัวไปใส่หน้าอีก
เอาไปคุมื้อ ใส่ให้ทีเดียวมันบ่งาม
มันแดดไปแล้วจึงได้สีดได้สีดพัดโกพัดเก อ่ะมันนี่ก็บ่มีหยังพี่น้องเอ้ยพาลูกพาหมอพาน้องแจ่มเพิ่นก็ไข้ขึ้น เมื่อคืนก็แม่เพิ่นลูกเขามาเมื่อคืนพี่น้องเอ้ย ก็เสียเงิน แต่เช้าแต่เช้าแล้วมื้อนี้ร้อยบาทพี่น้องเอ้ยห้าสิบพัน ค่าหืดค่ายาเนาะ ช่วงนี้
ห้าสิบ
ช่วงนี้ก็คนไข้หลายฝนตก ลูกเจ้าก็มี สามสี่ คนไปหาหมอ
ดงหมอนะ
ลูกหมอแมวบ่อยู่ในเฮือนเพิ่น เฮือนท่านหมอบุญ อ่ะคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องบ่มีหยังหลายจอนเพิ่นก็อนามัยทำความสะอาดแล้วก็ตัดใบตอกใบตองไว้เตรียมห่อข้าวห่อน้ำละ เพื่อก็มีผู้ซื้อก็ขายเนาะเพราะว่าใบตองเขาก็หลายอยู่ อ่ะ รับกินนี่อยู่ดีมีแห้งมาสุขุสุคนพี่น้องว่าอยู่ไทยอยู่ลาวต่างประเทศเนาะ ที่เข้ามารับชมคลิปมาอึ้งแต่ต้นจนจบแล้วก็บอกกดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะจังไดก็เป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อมีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆให้สู่ต่อเนาะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วพี่น้องสบายดีบ๊ายบายพี่น้อง พรคลิปหน้า